สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้สิพามาเฮ็ด ซุปมันฝรั่งเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้รู้สึกอาการบ่ดีพี่น้อง เป็นไข้หวัดเลยสิมาเฮ็ดซุป มันฝรั่ง หรือทางเยอรมันเขาเอิ้น Kartoffelsuppe เนาะพี่น้องจ๋า กะ สิต้ม ใส่มันฝรั่ง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใส่แครอทนะพี่น้อง ก็สิใส่ข้าวโพดจักหน่อยต้มผสมกันนะพี่น้องจ๋า ต้มให้เปื่อยเลยจ้ะพี่น้อง ต้มให้เขาให้เปื่อย แล้วก็ใส่รสดี บ่แม่นรสแบบรสดีแบบ รสดีของ ทางประเทศเยอรมันนะพี่น้องเอิ้น ผง เขาเอิ้นผงซุปผักนะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็ใส่ต้มให้ละเอียดแล้ว ก็สิใส่เครื่องปั่นพี่น้อง ต้มปิดเครื่องแล้วก็ทีนี้คือเครื่องปั่นที่ ปั่นมือนะพี่น้องจ๋า ปั่นให้เขาละเอียดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำซุป ผักที่เราต้มแล้วก็มาเอาเครื่องปั่น ปั่นด้วยมือพี่น้องจ๋า กดกดลงไป ให้เขาละเอียดจนนี่ก็คือละเอียดแล้ว ปั่นจนละเอียดยิบพี่น้อง มีทั้ง ผักรวมชนิด อยู่ในนี้นะพี่น้องจ๋าเมื่อเป็นหวัดก็สิเฮ็ดน้ำซุปกิน ซุปผักพี่น้อง นี่ละเอียด ละเอียดยิบเลยจ้ะ แล้วเมื่อละเอียดแล้วก็สิเคี่ยวอีกจักหน่อยนะพี่น้องจ๋า มาต้มเคี่ยว เพราะว่า ปรุงรสด้วยเกลือกับผงผักนะพี่น้อง ปรุงไปพร้อมกับที่เราต้มผักต้มหยังเรียบร้อยแล้ว ความหวานมันก็จะออกมาจากแครอท กับหัวหอมพี่น้องจ๋า หัวหอมใส่ไปสองหัว Kartoffel หวานนิดๆใส่เกลือนิดๆพี่น้องจ๋าก็สิปลาแรมพอดีจ้ะ นี่เราก็สิเคี่ยวต่อ อันนี้ก็สิใส่ฮอทดอกนะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีของอย่างอื่นเพราะบ่ได้เตรียมไว้เนาะ ก็อยู่ในตู้เย็นก็มีฮอทดอกพี่น้องจ๋า ถ้ามีกุ้งก็กินกับกุ้งได้จ้ะพี่น้อง นี่ก็โรยต้นหอมลงไปเนาะ ดับดับหวัดพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ใส่หอมทอดนิดนึง เพื่อความอร่อยจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง เราก็สิใส่ ต่อไปกับพริกไทยพี่น้อง ไล่หวัดไล่หวัดจ้ะ ใส่พริกไทยดำลงไป นี่ก็แซ่บแล้วจ้า